เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามพลวาปุริโสสัมมชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโข เอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอาปราชิตสังมันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปรีคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันตีติอัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปามะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานทัสนังอัปเปเกสตะมัทธักขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอัปเปเกนันตมัทธักขุงทิสาสัพพาพอุตปุตตาอาหุงตัญจสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชสาหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตากิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจโตโสรสสาหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวลปุลสานิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมภะกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตสิปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปชิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสาสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยัคคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโนยสาสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมัทิสังทตะรัตโถยัตทักขิเนนวิรุณหโก ปชิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอากูวัจจนิกาสถา มายากุเกนทุวิเกนทุวิภูจวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจากกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชะโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจโวเจวะติมพโรสุริยวชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัชกา กัมพสัสตราอาคูปายาคาสหายาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภัญญันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะมากะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสารณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสุมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสาวัสเสเตอิเทมันโตยสาสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนโมจิสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอัสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวราหกา วสูนางวาสโวเศโถสโกปาคาปุรินทโท ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชรมขิสิขาริวะ อริธกาจโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยสุเรยสุรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสาสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชามิสกาจะยะสาสิโน ฐานะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยะสาสิโน สัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสาสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตวันนิโน กานามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินะนะมาสวังทักขิเนทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปริมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสาสิโสทเสถาอิสราอาคูปัจเจกวัสวัส ปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะ มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสามันทิยัง เอถาคันหาถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตาโกจินัง อิติตัฏฐมหาเสโนกันหาเสนังเอเปอเปสยินาปานินาตะระมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอาตัปปามะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพ พยาตีตายสาสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิริธิติ มติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะ สัพพันตรายนิวารณมัสสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุรัสสลักขณนานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะอัตถุตรสตมังคลานุภาเวนะฉัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสปารณิตามุนุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจายานุภาเวนะ ทัสสะ พลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัทถวทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัปพตวนภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกา เทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต นักขัตยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตยักขภูตานังปาปะคหะนิวารณา ปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว อตีตังนาวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตถตัตถวินะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามะนุพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมา ตาปิงอโหรันตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมมัมหิชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสกัมหิกัมมทายาทา กัมมโยนิกัมมพันธุ กัมมติสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัญจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ